อยากกินเนื้อหมาจังเลย ไดโนเสาร์เราจับไดโนเสาร์น้องดีเจจับเจ้าไอ้ raptor เอ้ย
มันดิ้นด้วย
มันดิ้นจริงๆด้วย ทุกคนครับตอนนี้เราจับไดโนเสาร์ได้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลองใจหมาดูว่ามันจะกลัวไดโนเสาร์หรือเปล่านะฮะเราทดลองจากเจ้าตัวนั้นเลยตัวนี้มันน่ากลัวนะ raptor อ่ะไป
กลัว ไม่รู้กลัวเสียงเจหรือว่ากลัวเสียงไดโนเสาร์
เดี๋ยวพ่อลองตัวนี้แล้วกัน ลูกจ๋าลูกกลัวฉันไหมจ๋า
กลัวเท่าหมาเลย
ว้า ว้า
ไม่กลัว <laughs> น้องตัว
เจพ่อขอตัวนี้หน่อยไอตัวนี้มันดูไม่น่ากลัว ไอตัวนี้มันไม่กลัว มันกลัวตอนนี้มันกลัว ตอนนี้เริ่มไม่กลัวแล้วแต่ถ้าตัวนี้มันน่ากลัว ดูตามดิ อยากกินเนื้อหมาจังเลย
<laughs>
เธอไอตัวนี้ไม่กลัวไอตัวไม่กลัวไปนอนแล้วลองดูสิ
โจโจ กัดตูดโจโจ กัดตูดโจโจ <laughs> ไปแล้ว <laughs> งับ
โอเค
งับ
มันมีตัวที่กลัวกับไม่กลัวตัวนี้ไม่กลัวเลย
ไม่กลัว
อ่ะก็สรุปนะครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ที่เราซื้อมาเนี่ย
ใช่
หลายตัวกลัวนะ มีแต่ตัวนี้ไม่กลัวอยู่ตัวเดียว
กลัวนม
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันก็รู้ว่าของเล่นนะครับ
เออ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ